ไม่หรอกครับ
สาวๆเพียบ
อ๋อไม่หรอกครับก็ถือว่าเป็นพี่น้องประชาชนครับเราไม่จำกัดเพศอยู่แล้วครับ
ไปไหนมาไหนเนี่ยแหม คุณป้งคุณป้า ลุมล้อมนะพิธา
ก็ไม่จริงเสมอไปนะผมว่าก็คนทุกรุ่นเพราะว่าเราพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีสำหรับคนทุกคนคนทุกรุ่นอยู่แล้ว
อ่า
นโยบายก็ตอบโจทย์อย่างนั้น
ครับ
ตั้งแต่ Gen Z จนถึง Silent Generation ตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาจนกระทั่งเบี้ยผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงพื้นที่ในแต่ที่ไหนเนี่ยก็ได้รับการตอบรับในรูปแบบ
อ่า
และผมปราศัยไม่เคยซ้ำเพราะว่า 300 นโยบายที่เรามีอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับคนทุกคน
อ่า 300นโยบาย
ใช่300 นโยบายเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เยอะเกินไปสำหรับโลกปัจจุบันนะ
ครับ
เวลาเราใส่เข้าไปใน Twitter เราใส่ไว้ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะมีคนมา retweet มี retweet อยู่เรื่อยๆ เราจะเห็นเลยว่าอันไหนที่มีนิยมไม่มีนิยมแล้วก็แต่ละกลุ่มมีจนถึงใต้ดีด้วยซ้ำไป
จำได้หมดไหมเนี่ย พี่ธาจำได้หมดไหมเนี่ย
หมดแน่นอน <laughs> หมดแน่นอน
แล้วไปแต่ละเวทีไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน เช่น ผมไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ 55% อายุน้อยกว่าผม แสดงว่าเป็นจังหวัดที่มีแต่อนาคตไม่ได้มีอดีตละ อดีตมีแต่ต้องชำระกัน
อ๋อ
แต่ในอนาคตต้องมี ในขณะเดียวกันคนที่เกษียณมากขึ้นยุมากที่สุด อยู่ลำปาง อยู่แม่ฮ่องสอน อยู่แพร่ เราก็มีนโยบายอย่างสุราก้าวหน้า นโยบายอย่างที่ดินไปพูดคุยกับเขาเพราะเขาสู้มาก่อนผม
อ่า
เรื่องสุราพื้นบ้านยังทำไม่ได้ ก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกลผ่านสุราก้าวหน้า เรื่องที่ดินที่ผ่านมานิคมเกษตรก็ดีสปกก็ดีอยู่มานาน
อ๋อ เวลาไปที่ไหนก็ต้องมีชุดนโยบายสำหรับแต่ละพรรคแต่ละท้องที่แต่ละพื้นที่
ก็ใช้ได้หมด เพราะว่าเราไม่เชื่อว่ากินยาพาราเซตามอลแบบเดียวแก้ได้ทุกโรค
สำหรับกทม
ครับ
ต้องยาอะไร
เศรษฐกิจตอนนี้เรื่องเศรษฐกิจการฟื้นฟูของเศรษฐกิจไม่เท่าเทียมกันหลังโควิด
กรุงเทพ
คนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์กำไรเพิ่มขึ้น
ซึ่งแม้อันดับหนึ่งจะยังคงชี้ว่าประชาชนส่วนใหญ่ตัดสินใจเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหรือร้อยละ 35.7 และเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ร้อยละ 20.25 เป็นอันดับ2โดยอันดับ 3 ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร้อยละ 13.6 ส่วนอันดับ 4 คือกลุ่มประชาชนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังไม่ติด 5 อันดับแรกหรือแม้แต่ 10 อันดับแรก
สำหรับคะแนนนิยมที่ประชาชนจะเลือกสสแบบแบ่งเขตอันดับหนึ่งนะครับยังคงเป็นพรรคเพื่อไทยอยู่ที่ร้อยละ 47.20 อันดับ2ร้อยละ 21.20 เป็นพรรคก้าวไกล และอันดับ3ร้อยละ 10.80 ก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติ จากนั้นก็เป็นประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย เสรีรวมไทย โดยร้อยละ 2.75 ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจ ขณะที่พรรคพลังประชารัฐเลื่อนมาติดอันดับ1ใน 10 แล้วนะครับ เช่นเดียวกับผลโพลที่ชี้บอกว่าประชาชนจะเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ ก็จะเห็นว่าคะแนนนิยมของพรรคพลังประชารัฐอยู่ในอันดับ 9 ในขณะที่พรรคเพื่อไทยยังคงครองคะแนนนิยมสูงสุดอันดับ1ร้อยละ 47 ขณะที่ร้อยละ 21.85 เป็นพรรคก้าวไกล และอันดับ3ครับร้อยละ 11.40 เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ จากนั้นก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทยเสรีรวมไทยตามลำดับ และที่ยังไม่ตัดสินใจอยู่ที่ร้อยละ 2.35 นะครับ
ถ้าลองเปรียบเทียบกับผลสำรวจของนิดาโพลครั้งที่ 1 สำรวจไปเมื่อวันที่ 2-8 มีนาคมที่ผ่านมานะคะพบว่า 3 อันดับแรกที่ประชาชนจะเลือกยังคงลำดับเดิม แต่คะแนนความนิยมแต่ละลำดับปรับเปลี่ยนไปค่ะ โดยเฉพาะคะแนนแคนดิเดตนายกของนางสาวแพทองธารและพลเอกประยุทธ์ลดลง ส่วนนายพิธาคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น ขณะที่คะแนนนิยมในส่วนของพรรคโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติพบว่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ท่ามกลางการแข่งขันช่วงชิงคะแนนเสียงกันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะคะพรรคก้าวไกลเขาขานรับคะแนนขานรับผลโพลสำรวจความนิยมค่ะว่าเป็นช่วงขาขึ้นของพรรคขณะที่แกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยมั่นใจยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าหาเสียงเพื่อรักษาความนิยมนี้ไว้ โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินหนึ่งในแกนนำพรรคเพื่อไทยไปช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงที่จังหวัดพิษณุโลกย้ำเป้าหมายของชัยชนะแลนด์สไลด์ ขณะที่พรรคก้าวไกลเน้นหาเสียงทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดค่ะโดยนายรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคระบุว่าผลโพลต่างๆสะท้อนความนิยมของพรรคที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและเชื่อมั่นว่าในเวลาไม่ถึง 30 วันก่อนการเลือกตั้งพรรคก้าวไกลยังสามารถขยายฐานความนิยมให้เติบโตขึ้นได้มากซึ่งสวนทางกับพรรคอื่นที่อาจจะคงที่หรือว่ามีแนวโน้มลดลง
ผลโพลที่เกิดขึ้นครับพรรคอื่นๆบอกว่ากระแสความนิยมตามผลโพลเนี่ยใกล้เคียงกัน ตอนนี้แต่ละพรรคก็ยังคงเดินหน้าหาเสียงชูนโยบายที่เป็นจุดเด่นของพรรคครับอย่างนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกลับภูมิลำเนาไปหาเสียงที่จังหวัดสิงห์บุรีบ้านเกิด เพื่อเป็นการร่วมจัดกิจกรรมสงกรานต์ที่ค่ายบางระจันพร้อมกับชูนโยบายก้าวข้ามความขัดแย้งและขอให้ช่วยกันปลูกฝังค่านิยมรักสามัคคี ขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคจัดคาราวานสร้างไทยขึ้นรถแห่ในย่านตลิ่งชันพร้อมย้ำจุดยืนเข้ามาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็ยึดในหลักประชาธิปไตยไม่ร่วมงานกับพรรคการเมืองที่สร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งครับ
ญี่ปุ่น
ผลสำรวจว่าคนอุบลจะเลือกใครเป็นนายก แล้วจะเลือกพรรคไหนในการเลือกตั้งครั้งนี้ ผลปรากฏแคนดิเดตนายกนำโด่งมาเลยนะครับ เกือบครึ่งก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารครับ ได้ไป 45.55 รองลงมาคือคุณพิธาครับ
ค่ะ
12.18 พลเอกประยุทธ์ติดอันดับ 3 นะครับ 10.82 แต่ที่น่าสังเกตคุณผู้ชมถ้าดูตั้งแต่ลำดับ 4 ลำดับ 5 ลำดับ 6 แล้วก็ไปลำดับ 8 เนี่ยนะฮะก็เป็นเพื่อไทยไป 2 แล้วนะ แล้วก็คุณไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์อีกหนึ่งเสรีรวมไทยที่เขาบอกว่าเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเหมือนกันด้วย
ค่ะ
อันนี้คือในตัวของแคนดิเดตนายก คราวนี้พอถามถึงพรรคการเมืองที่อยากจะเลือกเป็นสสเขตครับสสเขตเนี่ยเพื่อไทยพุ่งมาเลยนะฮะ 62.27% รองลงมาพรรคก้าวไกลได้เท่าๆกับแคนดิเดตเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 12% กว่าๆพลเอกประยุทธ์ครับพรรครวมไทยสร้างชาติมาเป็นอันดับ 3 7.18 ไทยสร้างไทยอันดับ 4 นะครับ 4.09 ในขณะที่เลือกสสบัญชีรายชื่อก็ไม่แตกต่างกันมากครับเพื่อไทยเขายังเกิน 60% อยู่ที่ 61.36 ก้าวไกลอยู่ที่ 12.91 ไทยสร้างไทย 8.09 ด้วย ที่อุบลราชธานีก็น่าจับตานะคุณผู้ชมนะเพราะว่ามีสสถึง 11 คน 11 เขต
ค่ะ
เพิ่มขึ้นมา 1 เขตแล้วเขาบอกว่าที่ผ่านมาประวัติการเลือกตั้งมาเนี่ยไม่มีพรรคไหนที่กวาดได้ยกจังหวัดเลยรอบนี้ต้องมาดูกันว่าพรรคไหนจะได้ที่นั่งมากที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะแต่ทีนี้ถ้ามาดูนะคะบุคคลที่พี่น้องชาวอุบลหนุนให้เป็นนายกถ้าเอาคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมาบวกกับคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยเท่ากับว่าแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยก็เกิน 50% มันก็สะท้อนว่ามีโอกาสแลนด์สไลด์ชัดเจนในพื้นที่จังหวัดอุบลธานีนะคะถ้าเอาเพื่อไทย2คนไปรวมกันคือเกินครึ่งไปแล้วเรียบร้อย
หมอชลน่านยังได้เกือบ3เลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่
แลนด์สไลด์แน่ๆนะคะก็รอดูว่าวันเลือกตั้งจริงเนี่ยผลออกมาจะเป็นตามนี้หรือไม่
ครับ
ขณะที่คุณเศรษฐานะคะเห็นโพนิด้าแบบนี้ดีใจละค่ะขอบคุณพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะคะที่ยังเลือกให้เขาเนี่ยนั่งนายกอยู่นะคะแม้ว่าคะแนนจะไม่เท่าคุณอุ๊งอิ๊งแต่ยังไงก็คือคะแนนแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนำโด่งมาสูงทีเดียวค่ะต้องเดินหน้าทำงานต่อไปขณะเดียวกันค่ะคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดเสริมด้วยว่า เป็นผลสำรวจก่อนวันที่ 30 มีนาคม ซึ่งมันเป็นวันก่อนประกาศนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล จึงเชื่อว่าหากนโยบายโดนใจเนี่ยประชาชนจะมีอัตราการเพิ่มขึ้นของโพลมาอีกนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้กลยุทธ์แบบว่าค่อยๆประกาศนโยบายออกมาเรื่อยๆสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะ
โอ้ ก็ยัง
ชัยวุฒิได้ไปดีเบตหรือว่าได้ไปพูดคุยในหลาย ๆ สื่อนะครับรวมไปถึงการลงพื้นที่หาเสียงก็ได้ยกประเด็นนี้มาล่าสุดที่เชื่อมโยงไปถึงการรักชาติการชังชาติ ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการเกณฑ์ทหารหรือไม่เกณฑ์ทหารเนี่ยมันไปจนถึงเรื่องความมั่นคงรักชาติชังชาติเลยครับคุณชัยวุฒิ
ผมคิดว่ามันต้องเริ่มจาก กลุ่มคนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้ผมก็ทราบมาว่ามันมาจากการที่เขาเคลื่อนไหว เรียกนะดิสเครดิตทหารมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเมืองมาเกิดซึ่งผมคิดว่าเรื่องของ กระบวนการเรื่องการความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องของกองทัพเนี่ยที่เขาจะมีการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันก็มีแผนงาน ของทหารนะซึ่งมันก็ทำกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะผมคิดว่าการเมืองก็ไม่ควรไปยุ่งกับเรื่องนี้นะครับส่วนตัวแล้วมันก็นำไปสู่การทำให้เกิดความค่านิยมความรู้สึกที่แบบ ไม่เห็นด้วยกับทหารไม่ด้วยการเสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินอย่างเงี้ยไปสร้างค่านิยมแบบ ที่ผมคิดว่าไม่ควรมาพูดกันเรื่องนี้ในการหาเสียง นะครับ
คือคุณชัยวุฒิมองว่าเรื่อง
แต่เป็นคอนเซ็ปต์แล้วกันนะครับ
การเกณฑ์ทหารน่ะอย่างน้อย 6เดือนก็ยังด
คือคุณชัยวุฒิมองว่าเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยไม่ควรจะเอามาหาเสียงหรือพูดถึงเลยในนโยบายของแต่ละพรรคอย่างนี้เหรอฮะ
ี หรือ 1ปีก็ยังดี
ในความคิดผมนะ
จะได้ทำให้ประชาชนน่ะมันจะได้ฝึก
ผมว่างานเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องที่
นิสัยตัวเองด้วย
ฝ่ายการเมือง บางทีก็อาจจะไม่มีข้อมูลที่รอบด้านหรือว่ามันก็
จะต้อง คัดเลือกทหารทุกปีจ้า
บางเรื่องที่พูดแล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับงานการทหารซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าผมว่า
อย่างต่ำ 6 เดือน 1 ปี
ครับ
ประเทศชาติเราที่อยู่มาได้ทุกวันนี้มันก็มีผ่านภาวะ
อย่ายกเลิก
ภัยความมั่นคงต่างๆมาโดยตลอดนะครับ
การคัดเลือกทหารเกณฑ์ทหารไม่เห็นด้วย
แล้วก็จำเป็นเพราะปัจจุบันก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภัยคุกคามด้านนี้ซึ่งมันก็มีความจำเป็นที่เราเตรียมความพร้อมอ่ะส่วนการจะเตรียมความพร้อมในรูปแบบไหนเนี่ยเราก็น่าจะให้เป็นหน้าที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆที่เราเข้าใจนะครับที่เข้าไปตัดสินใจเรื่องแบบนี้นะครับ
ครับ ครับครับคุณชัยวุฒิอันนี้ผมถามนิดนึงนะฮะแม้ว่าในการไปดีเบตหรือว่าออกรายการทีวีหรือแม้กระทั่งการปราศัยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณชัยวุฒิอาจจะไม่ได้ระบุโดยตรงนะฮะแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าเนี่ยกลุ่มคนที่คุณชัยวุฒิบอกว่าเป็นกลุ่มคนที่ชังชาตินั่นโน่นนี่บางคนเขาโยงไปถึงพรรคก้าวไกลหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่าฮะเราโจมตีก้าวไกลหรือเปล่า
จริงก็ไม่เคยระบุชื่อพรรคนะแต่ผมว่าประชาชนก็เข้าใจอยู่แล้วว่าหมายถึงใคร
ครับ โอเคโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้
มันเป็นประชาชนแล้วผมไม่ได้พูดชัดๆขนาดนั้น
โอเคครับโอเคครับก็แล้วแต่ว่าประชาชนจะคิดว่าอย่างไรนะฮะขออนุญาตสลับไปที่คุณรังสิมันต์โรมบ้างนะฮะคุณรังสิมันต์โรมฮะคือตอนนี้การยกเลิกการเกณฑ์ทหารที่ก้าวไกลเนี่ยดูเหมือนว่าก็จะชูนโยบายนี้กับกลุ่มวัยรุ่นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะผู้ชายที่ไม่อยากจะไปเกณฑ์ทหารรวมไปถึงการปฏิรูปกองทัพเนี่ยณวันนี้ประเด็นมันลามไปถึงขนาดที่ว่าเรื่องของความมั่นคงการรักชาติการชังชาติและพรรคก้าวไกลหรือว่าคุณรังสิมันต์โรมมองยังไงฮะ
คนนี้ชอบมากคุณรังสิมัน
ต้องพูดตามตรงนะครับ
ชอบมากคุณรังสิมัน
พวกเราเนี่ยนะฮะเราคิดนโยบายนี้นะครับในเรื่องของการยกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วก็
โต้ฝ่ายค้านตลอด
เราเองก็ <coughs> ไปสำรวจนะครับพี่น้องประชาชน ซึ่ง เราไม่ได้ไปรณรงค์ว่าไม่ให้คนไปเกณฑ์ทหารนะครับ
ครับ
เราเนี่ยนะครับไปสำรวจไปถามความคิดเห็นนะครับและเราไปรณรงค์ว่าถ้าพรรคก้าวไกลเราเป็นรัฐบาลเนี่ย เราก็จะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ครับ
ผลของการไปสอบถามนะครับ ไปถามคนที่กำลังจะถูกเกณฑ์ ไปถามครอบครัวนะฮะ
อืม
ผมว่าเกือบ 100% นะครับ อาจจะไม่ได้ 100% นะฮะอาจจะอยู่ที่สัก
ครับ
95 ถึง 98 เนี่ยนะฮะ
อืม
เห็นไปในทำนองเดียวกันว่าไม่ควร ที่จะมีการเกณฑ์ทหารอีกต่อไป
ครับ
นั่นแปลว่าอะไรครับถ้าเราคิดแบบเดียวกับที่คุณชัยวุฒิเสนอว่าไอ้การไปทำแบบนี้เนี่ยมันคือการชังชาติเนี่ยวันนี้คนไทยนะครับสังคมไทยเต็มไปด้วยความชังชาติฮะ เพราะคนจำนวนมากเขาไม่ต้องการเกณฑ์ทหารแล้วนะครับ
ครับ
คุณชัยวุฒิอาจจะไม่แน่ใจนะครับ <coughs> ว่าเคยมีประสบการณ์ด้านนี้ไหม แต่พี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับ
อืม
เขาไม่ได้ต้องการที่จะถูกเกณฑ์ คือผมต้องบอกนี้ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่อยากเป็นทหารนะครับ
อืม ครับ
คนไทยเนี่ยจำนวนไม่น้อยอยากเป็นทหารครับ แต่เขาไม่อยากถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารมันคนละแบบกัน
อืม
เวลาบอกว่า
ครับ
ถ้าไปดูการสอบแข่งขันนายสิบก็ดีนะครับไปดูการสอบนะครับเข้าโรงเรียนเตรียมทหารก็ดี แย่งกันนะครับ <coughs> สาเหตุของการแย่งกันก็คือสวัสดิการต่างๆนะครับสิทธินะครับการปฏิบัติเนี่ย มันดีกว่า แม้กระทั่งทหารชั้นประทวนอย่างนายสิบก็ถือว่าดีกว่านะครับเมื่อเทียบกับทหารเกณฑ์
ครับ อืม
แต่ว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยหลายคนเขารู้สึกว่าการที่เขาถูกเกณฑ์ไปเนี่ยเขาต้อง ไองานที่เขาเคยจะได้นะครับมันก็เสียหายไปเลยนะครับ
ครับ
เงินที่เขาควรจะได้นะครับ มีคนมาคุยกับผมเยอะแยะโดยที่ผมไม่ทันได้ถามอะไรเลยนะครับเขาบอกว่าอันนี้คือคนที่ผ่านการเกณฑ์มาแล้วนะฮะเขาบอกว่า
อืม อ่า
เขาเนี่ยถูกหักหัวคิวนะครับ
อืม
ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับการทุจริตคอร์รัปชันมันเกิดขึ้นแล้วก็มีการปฏิบัติที่มันละเมิดสิทธิมนุษยชน
ครับ
คนจำนวนมากเขาเลยไม่อยากเกณฑ์ไงครับ แล้วเมื่อคำนวณสวัสดิการต่างๆแล้วมันไม่คุ้มกับการที่เขาต้องเสียไปจากการที่เขาไม่ได้ทำงานปกติ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเอาแบบที่พรรคก้าวไกลเราเสนอนะครับ
อืม
อยู่ในระหว่างเกณฑ์ทหารน่ะ
เราเสนอว่าต่อไปนี้ นะครับ
รัฐจะต้องจ่ายให้คนที่ไปเกณฑ์ทหารสิคะ 2 ปี
คุณสามารถสมัครได้ นะครับ จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยคุณสามารถสมัครได้นะครับ
มาหักหัวคิวทำไม
แล้วถ้าเกิดมีภัยสงครามจริงๆนะครับ
ก็นี่แหละไอ้พวกมันโกงแดกโกงกินอย่างนี้แหละ
จะไปเกณฑ์กันตอนนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรอันนี้เข้าใจถ้ารบกันแบบรัสเซีย
เขาเลยไม่อยากไปเป็นทหาร
อืมอืม
ยูเครนไม่ว่าอะไร
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องการยกเลิกเกณฑ์ทหารเป็นคนละเรื่อง
ใครถูกทหารไปเนี่ยนะฮะอย่างน้อย1
กับการชังชาติครับนะครับ
ปีก็พอก็จ่ายให้เขาสิทุกเดือนน่ะ
ครับ
ในทางตรงกันข้ามนะ
อ่า
ถ้าเราปล่อยให้สังคมไทยนะครับอยู่ภายใต้การถูกบังคับแบบนี้
ชดเชยให้เขาไปคือการที่เขาตกงานเข้าใจไหมคุณ
ครับ
ประชาชนของเรานะฮะถูกบังคับกันแบบนี้ซึ่งสร้างความเหลื่อมล้ำกันมากขนาดนี้มีการทุจริตคอร์รัปชันหักหัวคิวกันขนาดนี้โดยที่
ครับ
มันโกงแดกโกงกินกันเยอะเลยแหละมันถึงเป็นแบบนี้
พรรคการเมืองนะครับนักการเมืองที่มีหน้าที่ไม่ทำอะไรเนี่ย อันนั้นแหละครับคือความชังชาติเพราะคุณมาปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติในฐานะนักการเมืองแต่คุณปล่อยให้ประเทศชาตินะครับเกิดการทุจริตคอร์รัปชันโดยไม่ทำอะไรเลยอันนี้แหละครับคือความ
ครับ อ่า ครับ
ชังชาติครับ
เดี๋ยวของพรรคก้าวไกลเนี่ยผมจะได้มาถามต่อนะฮะว่าแล้วฝั่งก้าวไกลที่เสนอเอาแบบเต็มๆเนี่ยเสนอยังไงตอนนี้ขออนุญาตไปที่คุณชัยวุฒิจากที่คุณรังสิมันต์โรมพูดเมื่อสักครู่ฮะคุณชัยวุฒิเขาบอกว่ามีการทุจริตมีการหักหัวคิวสวัสดิการละเมิดสิทธิ์ก็ไม่ดีบางคนก็ต้องเสียงานเสียการไปเกณฑ์ทหารคือคนที่อยากเป็นเนี่ยยังมีนะแต่ยกเลิกการเกณฑ์แล้วค่อยไปเกณฑ์ตอนมีสงครามได้ไหมอ่ะถ้าเอาแบบนี้ได้ไหม
เอาเนี่ยคือระบบกองทัพเราวันนี้มันก็มีสมัครใจอยู่แล้วนะ ปีที่ผ่านมาก็มีคนสมัคร
ครับ
27,000 กว่าคน เกณฑ์ประมาณ
ครับ
30,000 คนนะครับก็ตกประมาณ 58,000 คน นะครับอันนี้ระบบมันก็มีการสมัครใจอยู่แล้วคือเราคือมันอย่าพูดแบบนี้มีการสมัครเนี่ยมันมีการสมัครอยู่แล้วเพียงแต่คนมันยังไม่พอเขาก็จะมีการเกณฑ์ส่วนที่เหลือนะครับเพราะมันเป็นกำลังที่กองทัพก็ต้องการเพื่อเป็นหนึ่งก็คือฝึกคน
อืม
ครับให้มีความพร้อมในการทำงานอ่ะเป็นกำลังสำรองด้วยเผื่อมีศึกสงครามนะครับในอนาคตรวมถึงเป็นทำงานสนับสนุนบางอย่างซึ่งในกองทัพมันก็มีงาน
ครับ
สนับสนุนการรบนะฮะการที่ต้องไปช่วย ในชายแดนในพื้นที่ต่างๆของทหารเนี่ยมันมีซึ่งเขาก็มีกำลังพลอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้ามันสมัครเรียนไม่พอเราก็ต้องมีระบบที่มันถึงต้องมีการเกณฑ์อยู่นะครับ
ครับ
ที่สำคัญคือการที่บอกว่าเนี่ยก็มันมากลับว่าพอการเมืองไปยุ่งความมั่นคงคุณรังสิมันก็พูดเองว่าก็ผมไปถามประชาชนไม่ชอบก็ไม่ต้องยกเลิกเกณฑ์ทหารเพราะคนชอบ อ้าว
ฮะ
อย่างนี้คุณก็ยกเลิกเสียภาษีไปดิเสียภาษีคุณก็ไม่ชอบและเนี่ยคุณก็ไม่อยากเสียคุณก็ยกเลิกไปดิ
เออ
คุณไปถามเด็กอยากไปโรงเรียนไหมเขาก็บอกไม่อยากไปโรงเรียนหรอกลูกคุณไปถามลูกอยากไปโรงเรียนไหมไม่มีใครอยากไปโรงเรียนหรอกยกเลิกสิไม่ต้องไปโรงเรียนคือมันเป็นหน้าที่ของพลเมืองความรับผิดชอบต่อประเทศชาติที่มันเป็นระบบของมันนะครับผมว่าและสุดท้ายที่ผมอยากพูดคือเรื่องของที่คุณไปตีทหารในเรื่องทุจริต
อา อ๋อ อืม ครับ
ผมว่าทุกองค์กรก็มีทุจริตเป็นเรื่องคนบุคคลนักการเมืองก็ทุจริตมาจากการเลือกตั้งก็ทุจริต
อืมๆๆ
เป็นรัฐมนตรีก็มีทุจริตพรรคการเมืองก็มีทุจริตคุณก็ยกเลิกให้หมดเลยทุกอย่างอ่ะเพราะเป็นเรื่องของตัวบุคคลกฎหมายมีอยู่ก็ว่าไปใช่ไหมครับคุณพูดแต่ว่าทหารมีทุจริตนักการเมืองมีทุจริตไหมผมถามคุณอ่ะมีไหม
ครับ เออ
คุณยกเลิกนักการเมืองด้วยดิมาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่คุณต้องแยกระหว่างระบบ
อืม
concept กับตัวบุคคลนะไอ้คนผิดคุณก็ว่าไปทุกองค์กรมีคนผิด
ครับ เออถ้าแปลว่าในมุมของคุณชัยวุฒิก็คือมันเป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่ว่าระบบเนี่ยมันยังโอเคอยู่ถูกต้องไหมฮะ
ก็ระบบถ้ามีปัญหาคุณคิดว่าตรงไหนที่มีช่องโหว่คุณก็แก้ผมเห็นด้วยถ้ามีการต้องปรับปรุงกฎหมายปรับปรุงกระบวนการต่างๆเพื่อแก้ปัญหาให้กองทัพเข้มแข็งขึ้นนะผมไม่ว่ากันครับมันเป็นเรื่องปกติซึ่งวันนี้ในทุกหน่วยงานภาครัฐเราก็มีการปรับปรุงกฎหมายในเรื่องเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเราก็มีการพยายามปรับปรุงอยู่แล้วซึ่งก็ยอมรับว่ามันก็ยังมีปัญหาอยู่แต่เราก็ต้องพยายามแก้ไปแต่การจะบอกว่ามีทุจริตมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งผมก็ไม่รู้เคสที่มันหมายถึงอะไรนะแต่ผมว่ามันก็หมายถึงการที่มีคนถูกลงโทษนะคำลงวินัยต่างๆซึ่งผมบอกนี่คือการ
อา ครับ ครับ
ลิดรอนสิทธิมนุษยชนแต่ในความเป็นจริงวันนี้คุณก็มีการลิดรอนสิทธิมนุษยชนของประชาชนที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วคุณเอาจับเขาไปขังคุกไง มีการลงโทษเขาอะก็มันเป็นเรื่องของการลงโทษเพื่อควบคุม
อืม ครับ
กองทัพให้สามารถมีวินัยให้ทำงานได้ฝึกคนให้มันมีระเบียบวินัยให้อยู่ในระเบียบให้สามารถ ควบคุมกองทัพได้ในการแข่งขันมันก็จะมีระบบของเขานะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแยกว่าทุกอย่างมีเหตุผลของมันอะแต่คุณพูดอะไรก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีมันก็พูดได้หมดนะครับ
อืม ครับ